หากว่าใครที่อยากถูกหวยอให้ยกมือขึ้น หากว่าใครที่อยากถูกหวยอให้ยกมือขึ้น กราบสวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ ก็วันนี้พบกับครูภันเตในวันที่ 16 กันยายน 2568 มาตรงวันพอดีเป๊ะเลย มาตรงวันพอดีเป๊ะเลยก็วันนี้ครูภันเตมาสาย รอบนี้ครูภันเตมาสายที่จะมาสอนคณิตศาสตร์ทุกๆคนนะคะ คณิตศาสตร์คำขวัญของครูภันเตก็คือ คิดให้ดี คิดให้ไว ถ้าคิดได้ คุณมีเงิน ก็ขอชดเชยเลยนะคะ ก็ครูภันเตเนี่ยจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์เกี่ยวกับการถอดสูตร การถอดสูตรของ พวกกำลังไพอาร์กำลังสองอะไรอย่างเงี้ยยกกำลังอะไรอย่างเงี้ย ครูภันเตจะมาสอนถอดสูตรวิชาคณิตศาสตร์ วิชาคณิตศาสตร์ของครูภันเตไม่ยาก วิชาคณิตศาสตร์ของครูภันเตไม่ยาก แค่เตรียมกระดาษและปากกา เตรียมกระดาษและปากกาจดนะคะ หรือไม่ใครก็ save คลิปได้ save ได้เลยนะ save ได้เลยนะ วิชาคณิตศาสตร์ของครูภันเตน่ะ ถอดสูตรพายอาร์ยังไงให้ได้คำตอบ 870 ถอดสูตรพายอาร์ยังไง ให้ได้คำตอบที่ 870 นะ ก็จะมีนักเรียนลำดับที่ 70 นักเรียนลำดับที่ 70 นะคะ เดินขึ้นไปชั้นบนในห้องเรียน นักเรียนลำดับที่ 70 เดินขึ้นไปชั้นบนในห้องเรียน แล้วไปนั่งโต๊ะที่ 8 นักเรียนลำดับที่ 70 เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปนะ เดินขึ้นไปบนชั้นเรียน ไปนั่งอยู่ที่โต๊ะ 8ไม่ใช่โต๊ะริมนะ ไม่ใช่โต๊ะริมนะ โต๊ะ 8 เว้ย โต๊ะ 8 นะ ไม่ใช่โต๊ะริมนะ ไม่ต้องไปหานนทนนท์นะ โต๊ะที่ 8 นะคะ นักเรียนลำดับที่ 70 นั่งอยู่นะ แล้วครูก็เดินไปหานักเรียนลำดับที่ 21 ครูก็เดินไปหานักเรียนลำดับที่ 21 ให้มันเดิน ให้นักเรียนลำดับที่ 21 อ่ะ เดินลงไปชั้นล่าง ให้นักเรียนลำดับที่ 21 เดินลงไปชั้นล่างนะคะ ก็จะไปเจอนักเรียนลำดับที่ 12 ด้วยนะคะ ทั้งสองคนน่ะพากันเดินลงข้างล่างไปนะ ส่วนข้างบนน่ะจะมีนักเรียนลำดับที่ 70 นั่งอยู่โต๊ะที่ 8 นะคะ ก็วิชาคณิตศาสตร์ของครูภันเตไม่ยาก คุณเอาได้ไหม อยู่ที่คุณนะ อันนี้ตัดมาให้แล้ว แต่ถ้าส่วนตัวเต็มอ่ะ เดี๋ยวครูภันเตจะบอกว่ามันจะมีนักเรียนลำดับที่ 21 นักเรียนลำดับที่ 22 นักเรียนลำดับที่ 20 นะคะ แล้วก็จะมีนักเรียนลำดับที่ 92 นักเรียนลำดับที่ 94 นักเรียนลำดับที่ 91 นะ ใช่ปะวะ ใช่ ใช่ เออ แล้วก็จะมีนักเรียนลำดับที่ 14 นักเรียนลำดับที่ 40 นักเรียนลำดับที่ 42 นะคะ นะ เออ ชุดเต็มของวิชาคณิตศาสตร์ เป็นชุด 6 ตัวนั้น ไม่ใช่ 6 ตัว 9 ตัวนั้นนะคะ แต่ที่ครูภันเตจับมาให้ก็คือ นักเรียนลำดับที่ 70 เดินขึ้นไปบนชั้นเรียน นั่งอยู่โต๊ะที่ 8 นะ แล้วก็จะมีนักเรียนลำดับที่ 21 เดินลงไป เจอนักเรียนลำดับที่ 12 นะคะ พากันไปกินข้าว เออ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมาก ครูภันเตก็รีบค่ะ เดี๋ยวครูภันเตไปธุระก่อนนะ สำหรับวันนี้โชคหมานร่ำรวยกันทุกคน ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย